ฟังก์ชันแล้วเราทำ unit test ด้วยทำอะไรอีก
อันนี้มันทำมาจากข้างล่าง
มันเหนื่อยค่อยๆย้อนกลับนะ มีอะไรอีก ทำซอฟต์แวร์ถูกไหมขอบคุณพระเจ้าเขียนให้หน่อยครับทำซอฟต์แวร์ ขอบคุณมากในที่สุดผมก็สงสัยว่าพวกคุณ test อะไร deploy อะไรกันอยู่ซอฟต์แวร์เนี่ยโอเคแล้วทำซอฟต์แวร์แล้วทำอะไรอีก document ทำ document เรื่องอะไรบ้างครับ
เตรียม infra
API spec อย่างนี้ป่ะเขียน API spec ให้หน่อย เตรียม infra ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
เตรียม infra นี่มัน ขยายความหน่อยได้ไหม
พวกเซิร์ฟเวอร์จะใช้อะไรจะปัดจะ deploy แบบ CI/CD หรือยังไง
เตรียมมีหลายอันเลยมีใครช่วยเขียนเตรียม set up server ให้หน่อยได้ไหมครับ มีใครมือว่างอยู่บ้างเขียนให้หน่อยขอบคุณครับมีเมื่อกี้มี set up CI/CD ใช่ไหมมีใครเขียน set up CI/CD ให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณครับมีอีกไหมต้องทำอะไรอีกไหม
UX UI
มีใครเขียน UX UI ให้หน่อยได้ไหมครับ ใครเขียนอยู่ยกมือขึ้น อ๋อ UX UI นะขอบคุณครับมีอะไรอีก ต้องทำบั๊กเงี้ยเหรอ ไม่
ขาดอะไรบางอย่าง
ผมว่ามันเกิดขึ้นได้แต่มันไม่น่าจะต้องทำนะครับ
ครับเซิร์ฟเวอร์
Legal ค่ะ
Legal มีไหมต้องคุยกับ Legal ไหม
เออ
คุย
แอปคนผิดกฎหมาย
ใช่ไหม
PDPA แล้ว
นี่
จริงๆตอนคุยกับ Legal คือมันต้องทำอะไรกับ Legal นะเอา ไปทำ Audit อย่างนี้ป่ะ Audit กับ Legal อย่างนี้ป่ะ
เหมือนแบบไม่รู้ว่าแอปของเรามันต้องมีการยินยอมอะไร consent ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะนั้นมันก็จะมีเกี่ยวกับกฎหมาย
อ๋อ เราเรียกกิจกรรมนั้นว่าอะไร ให้ Legal Audit อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมเขียนให้ Legal Audit ให้หน่อยครับ
เพราะว่าแต่เก็บ requirement
เก็บ requirement ขอบคุณมาก เขียนให้หน่อยครับเก็บ requirement ครับ
เมื่อวานก็ขวาไป มีเอ็น
เขียนเก็บมีใครเขียนเก็บ requirement อยู่ครับ ขอบคุณครับเก็บ requirement ครับ
จริงที่มี
มีอีกไหม
ไหนแซว
ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวดูว่าในสไลด์เขามีอะไรให้เราบ้างนะในสไลด์เขาบอกว่าก็ต้องดีไซน์เนี่ยแหละเขียนโค้ดทำ unit test ทำ functional test ทำ performance test ไหม ทำ usability test Test ใน sandbox production environment ก็น่าจะเป็น UAT ของเราอะนะ ยังไม่เป็น production จริงๆ อัปเดต customer documentation ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง documentation ที่เราอาจจะอัปเดตได้ใช่ไหม localize ใน 10 ภาษา วันนั้นอาจจะเป็น specific product นี้เนาะว่ามันอาจจะต้องทำให้หลาย ๆ ประเทศใช้อะไรเงี้ย อัปเดต marketing plan อย่างนี้เนาะ อัปเดต deployment script เพื่อจะไป deploy บน environment นั้นได้ แล้วก็ deploy จริง ๆ ด้วย โอเคไหมครับ นี่ก็คือตัวอย่างของ สิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ซอฟต์แวร์ตั้งแต่ไอเดียมันกลายไปเป็น ของที่ user ใช้งานได้ โอเคไหม ใน Scrum อ่ะเราเรียกคอนเซปต์เนี้ยว่า potentially shippable หมายความว่าพร้อม ship ต้องทำหมดนี่ โอเคนะครับ คราวนี้ ปัญหาก็คือ ถ้าเกิดว่า sprint หนึ่งพวกเราจะทำ sprint หนึ่งยาวแค่ไหนนะ2 อาทิตย์ โอเค แล้วอย่างในเวิร์กช็อปนี้ยาว1อาทิตย์ป่ะ โอเค
ต่อได้
อ๋อ 5 วัน5 วัน โอเค ก็คือเวิร์กช็อปนี้จะเป็น 5 วันเนาะ สมมุติว่ามี 5 วันอ่ะ พวกคุณทำอะไรในนี้ได้บ้างอ่ะ ใน sprint เนี้ยเวลาคุณเอา item หนึ่งบอกว่าเสร็จอ่ะ คุณทำอะไรให้ได้บ้าง ทำdeploy บน ทำซอฟต์แวร์ให้ไหม ขอบคุณมาก set up server ให้ไหม โอเค อันนี้คือ environment ไหนนะ dev โอเค โอเค ผมขอปากกา ผมขอปากกานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวงเล็บ dev ให้ก่อนนะ dev และคุณ
มีโอกิ้วแล้ว
และคุณจะ deploy บน UAT ไหม
มีไหม
ถึงศุกร์เนี้ยเราจะรีวิวกันที่ environment ไหน
UAT ก็ต้องให้เขาลอง
ตรงนี้เป็นตรงที่สำคัญมาก เพราะว่าพวกคุณตอบไม่เหมือนกัน โอเคนะ มีคนตอบว่า dev แล้วก็มีคนตอบว่า UAT ตกลงคุณ deploy ที่ environment ไหน มีกี่ environment อ่ะ
ตามแป๊บ
มี UAT กับ production อ๋อ คือเรามี 2 อันแหละ แต่เราเรียกไออันแรกอะไม่เหมือนกัน production อะเรียกเหมือนกันแน่นอนใช่ไหมอีกอันหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเรียกว่า dev หรือ UAT ดี ใช่ปะ งั้นผมจะชวนเรียกว่า dev แล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดมันจะเรียกว่า UAT อ่ะ ปกติตามชื่อมันคือ User Acceptance Test Environment เนาะ ซึ่งมันจะเหมาะเวลาที่เราต้องทำ UAT จริง ๆ คือมีคนมามี user ที่ต้องมา sign off ทำ user acceptance แล้วเขาเซ็นลายเซ็นก่อนที่เราจะขึ้น production ได้ ว่าเขามักจะเตรียม environment นั้นไว้ใช้เฉพาะเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นของเราที่แบบเรา deploy เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ปะผมขอเรียกอันนี้ว่า dev แล้วกัน โอเคไหม โอเค งั้นเราจะ set dev server แล้วเราก็จะ deploy ผมจะแก้ใบนี้เป็น dev แล้วนะ โอเคนะ คุณจะ deploy ที่ dev ให้ แล้วคุณ deploy ที่ production ให้ด้วยไหมศุกร์นี้
ยังไง
จะเอา
จะเอา โอเค งั้นก็deploy production ให้ด้วย ถ้าคุณจะ deploy production คุณต้อง set up server ที่ production ด้วยไหม
ต้องเสร็จครับ
เขียนให้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเอามาแปะตรงนี้นะ พวกคุณทำ unit test ใช่ไหม
จะเอา
เอาอีกแล้ว
SM SM ความต้องการของ
ผมรู้ว่าสาเหตุที่พวกคุณตอบยากอ่ะเพราะว่าพวกคุณอาจจะใหม่กับทักษะนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าทำจะทำทันไหมใช่ปะ ไหนๆสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์แห่งการเรียนรู้อ่ะผมอยาก aim ให้แบบเราเล็งไปที่ดวงจันทร์ก่อนได้ไหมถ้าพลาดมันก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวโอเคนะ โอเคนะเดี๋ยว
Unit test
ข่าวดีคือเดี๋ยวเรากำลังจะเรียนเรื่อง unit ได้เรื่อง TDD เลย พวกคุณก็จะได้แบบมีความรู้เรื่องการเขียน unit test บ้างๆละโอเคนะแล้วเดี๋ยวผมอาจจะช่วยแพรช่วยทำพวกคุณจะได้แบบได้ลองทำกันโอเคนะเอาว่าเรา aim ไปที่ดวงจันทร์ก่อนโอเคนะ
Go to the moon เลย ดาวอังคารเลยนะ
พวกคุณจะทำ คุณจะ test function ใช่ไหม
อันนี้คืออะไร
test function ก็คือทำเหมือน functional test ทำเหมือน user จริง ๆ ว่า ฟังก์ชันมัน work อย่างที่เราคาดหวังไหม
อ๋ออันนี้
ซึ่งวิธีการทำแบบ automate ก็เป็นอันที่เจเพิ่งสาธิตไปเมื่อกี้นี้นะ
โอเคครับ
โอเคไหม เป็นแบบ automate ให้ใช่ปะ อ่ะไม่รู้
Optional ครับ optional
อ๋ออาจจะเป็น automate หรืออาจจะ manual แล้วแต่โอเค ทำ UX UI ใช่ไหม ทำ
ครับ
legal audit ไหม ไม่ทำเก็บ requirement ให้ไหม
ต้องทำ
เก็บนะ ทำ API spec ให้ไหม
ไม่เป็น
เป็น Postman ได้ไหม
อันนี้
ได้
มันทำยังไงอ่ะ เอามา test อะเหรอ
ใช่ ก็มี test ที่สามารถยิง API แล้วก็ตอบได้ว่ามัน work หรือไม่ work อะไรเงี้ย เป็น Postman ได้ไหมได้ครับ
อยากไปยังไง
Set up CI/CD ใช่ไหม
อันนี้ทำครับทำ
ทำโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นแบบอย่าง legal audit อันนี้คืออันที่เราไม่ทำโอเคไหม แล้วก็ไม่รู้ performance test ทำไหม เอา
ทำยังไงครับ
Basic เลยก็คือเล่นพร้อมกันห้าคนไม่ลง นั่ง manual กดเอาอาสาสมัครนั่งเข้าพร้อมกันห้าคนกดพร้อมกันแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะ งั้นเขียน performance test มาแปะให้หน่อยครับ
ห้าคน
อ่าครับครับอันนี้ต้องเอา
อ่ะทำ performance test สำหรับ 5 concurrent เนาะวงเล็บ 5 concurrent ให้ด้วยนะ
Concurrent physical ใช่ป่ะคนมัน
ใช่ ครับ
ง่ายสุด
แล้วก็มีอย่างอื่นที่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไป พวกคุณจะทำไอ้นี่ไหมอัปเดต marketing plan
ก็ดีนะ
ทำไหม
เป็นคนแล้วก็อยากได้
ไม่มีใครตอบแปลว่าไม่ทำใช่ปะ อัปเดต deployment script ให้ไหม
ก็ดี
ก็น่าจะทำป่ะ มันก็อยู่ในไอ้นี่ป่ะ อยู่ใน CI/CD ป่ะ ใช่ป่ะ โอเค deploy จริงๆ หมดแล้วแหละประมาณนี้ มันมีใบตรงนี้ค่อนข้างน้อยอะนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วนึกภาพว่าถ้าเกิดมันเป็น product ที่มันมีUAT มันมี policy มันมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างอะตรงนี้มันก็จะเยอะขึ้นนึกออกใช่ป่ะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราทำไม่เสร็จใน sprint โอเคป่ะ มันจะเกิดปัญหาอะไร มันจะเกิดปัญหาว่า นี่คือตัวอย่างของ definition of done ที่เล็กๆอะนะ เช่นทีมนี้อาจจะตกลงว่าเขียนแค่ design code ทำ unit test ให้ทำ functional test ให้ที่เหลือพวกนี้ไม่ได้ทำเลย โอเคไหมนี่ก็คือทีมที่ DOD แคบ ใช่ไหม definition of done เขาแคบ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือของที่พอจบ sprint อะฟีเจอร์เสร็จแล้วมันจะเหลือของที่ไม่เสร็จอีกเต็มเลยถูกปะแล้วมันจะมีปัญหาแบบนี้ สมมุติว่าอันนี้คือเวลาที่มันดำเนินไปอะนะ ผมขอแยก undone ไว้ตรงนี้นะ แล้วผมเอาของที่ undone ผมเอาไว้ข้างนอกนะ แล้วผมเอาของที่ done เนี่ย ผมขอย้ายที่หน่อยโอ้ยเสียดายเวลาจัง ขอบคุณครับ นี่คือเวลาที่ผ่านไปใช่ปะและนี่คือ sprint 1 sprint 2 sprint 3 sprint 4อย่างนี้เนาะ แล้วพวกคุณก็มี product backlog ที่เรียง priority มาถูกปะ sprint หนึ่งอะสมมติ sprint แรกคุณเอา item ใส่เข้าไป4 item ใช่ปะใช่ปะจบ sprint มาคุณได้ product ออกมาถูกปะในนี้มีกี่ฟีเจอร์ มีฟีเจอร์ของกี่ item 4 item ถูกปะเป็น product เล็กๆ ที่มีฟีเจอร์4 item ใช่ปะแล้วก็มี undone ของฟีเจอร์กี่ item 4 item เหมือนกันถูกปะเพราะนั้นจบมามันไม่ได้แค่ได้ฟีเจอร์นี้นะ ไม่ได้แค่ได้ Product นี้นะ มันได้ก้อน undone คือดินพอกหางหมูที่ยังไม่ได้ทำของ 4 ฟีเจอร์ ถูกปะเสร็จแล้ว sprint หน้าคุณก็รับ item เข้าไปอีก 4 item ใช่ปะใช่ปะจบมาคุณได้ไอ product ที่มีฟีเจอร์กี่ item 8คุณเอาอันนี้ไปทำต่อเนาะ เออมันได้ Product ที่ใหญ่ขึ้นถูกป่ะ อันนี้มี8 item ถูกป่ะ และอะไรใหญ่ตาม undone ก็ก้อนใหญ่ตามเพราะเป็น undone ของ 8 ถูกป่ะ สมมุติผ่านไป2 sprint แล้วแม่เรานึกภาพผ่านไปสัก 10 sprint ถูกป่ะ คุณมีของ 40 item และ undone ของ 40 item เช่นกันใช่ป่ะพอจบ sprint ที่ 10 ปุ๊บ Product Owner บอกว่า เฮ้ย เนี่ยสุดยอดเลย นี่อันนี้มันน่าจะแบบเอาไปขายในตลาดได้ละ เรา validate market fit ได้ละ ก็บอกทีมบอกว่า ship เลย ทีมบอกว่า ชิปหายทำไมอ่ะ undone 40 item ยังไม่ได้ทำเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นทีมก็จะบอกว่า ship เลยไม่ได้พี่ ขอไปเก็บดินพอกหางหมูของเราก่อน ถูกปะซึ่งมันจะเกิดขึ้นหนึ่งในสองกรณี กรณีที่โชคดีหน่อย เขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า undone sprint คือเป็น sprint หนึ่งที่ product owner ไม่สามารถเลือก item เข้า sprint ได้เลย โอเคไหมทีมไปนั่งเคลียร์ของพวกนี้ บางทีไม่ใช่แค่ sprint เดียวด้วย2ถึง3 sprint กว่าจะเคลียร์หมด โอเคนะ Product owner รู้สึกเหมือนเล่นเกมเศรษฐีแล้วติดคุกอะนึกออกปะที่ต้องไปนั่งทอยหกสองอันแล้วถึงจะออกมาได้อะเออ นั่นแหละ อยู่ดีๆ คือคู่แข่งเขาก็ออกไปเรื่อยๆทุก sprint เนาะเขาหยุดสามตาอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเขาก็จะแบบขยับตัวยากมากอึดอัดมาก โอเคไหมนี่คือ delay นี่คือความโชคร้ายที่หนึ่งนะ มันเป็น cost ของ delay อันที่สองคือ เคยไหมพอเอาไปทำ performance test แล้วปรากฏว่า อุ๊ย รับ load ไม่ไหว รับได้สอง concurrent พี่อย่างเงี้ย เคยเจอปะเคยเจอปะแล้วพอบอกให้แก้ คุณก็รู้สึกว่า โอ้มันแก้ไม่ได้ มันรื้อเยอะมากเลย มีใครเคยเจออย่างนี้ยกมือขึ้น เคยเจอเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า delay คือ risk ครับ มันเป็นความเสี่ยง บางทีมันขึ้นไม่ได้เลย มันต้องไปรื้อทำใหม่เลย โอเคไหม ซึ่ง product owner ที่มีประสบการณ์เขาก็จะพยายามไม่สะสมถึง 10 sprint และ release เขาพยายามจะ release บ่อยๆ เพราะเขาต้องการเคลียร์ไอเนี้ยแหละ delay กับ risk นี้ แต่ว่า product owner ที่ไม่ได้มีประสบการณ์มากเขาไม่รู้เรื่องนี้หรอกนะ เขาไม่ aware ถึงอันนี้ แล้วบางทีเขาสะสมของไปอ่ะ บางคนสะสมของมา 25 sprint อย่างเงี้ย แล้ว release ทีหนึ่งโอ้โห บอกเลยว่าเจ็บปวดรวดร้าว ตั้งแต่ product owner ยัน team member ทุกคนเลยครับ มันก็เลยไม่ค่อยดีเนาะ เมื่อกี้ผมบอกว่าแบบโชคร้ายคือเป็น undone sprint ใช่ปะมีบางที่โชคร้ายยิ่งกว่านั้นอีก มี undone department เป็น department ที่คอยรับ undone ของทุกๆ ทีมที่ทำมาแล้วนั่งล้างมันอย่างเดียว นึกออกไหมเออ อะไรนะ เป็นแผนกเลยเป็นแผนกเลย แต่เขาไม่ตั้งชื่อว่า undone department นะมันทรมานใจเขาตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าแบบ Op เงี้ย infra อะไรเงี้ยแบบมีชื่อเท่ๆหน่อยเขาจะได้รู้สึก ไม่สะเทือนใจมาก ประมาณนี้ มีเพราะฉะนั้นน่ะการที่ DOD มันแคบอ่ะมันก็จะทำให้มีความเสี่ยงกับ delay นึกออกไหมเราเลยอยากจะทำให้ DOD มันกว้าง แต่การทำให้ DOD มันกว้างขึ้นอ่ะมันไม่ได้ง่าย มันเป็นของที่จะต้องแบบ ค่อยๆฝึกไปทุกๆทุกๆ เรียกว่าทุกๆ ปีทุกๆ quarter ค่อยๆ improve ไปอ่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดพวกคุณทำตอนนี้พวกคุณทำ performance test ยังไงนะ เปิด 5 คนเล่นพร้อมกันถูกปะถ้าคุณอยากทำ performance test สำหรับ 100 concurrent user ทำไง
จะต้องเขียน
ไปตามพี่ป้านะอาลุงหลานอะไรมาช่วยกัน เราก็ต้องเริ่มไปเรียนอาจจะต้องไปเรียน tool ที่ใช้ในการทำ performance test พวก 4 Selenium ไม่ใช่ 4 หรือว่า JMeter หรืออะไรไม่รู้แล้วแต่เนาะแล้วก็มาทำ load test แล้วก็คิดต้องคิดพวก load scenario expect load ไต่ load มีของอีกมากมายเลยที่ต้องเรียนรู้นึกออกไหมเพื่อเราจะได้ทำของพวกนั้นเป็น automate ได้เราจะได้ทำใน sprint ได้ หลักๆ ถ้าเกิดเราจะทำใน sprint ได้ต้อง automate ทั้งนั้นแหละงานพวกนี้ โอเคไหมครับ ทีมบางทีมอย่างเงี้ย push code ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไป run end to end test เหมือนที่เจสาธิตให้ดูเมื่อกี้เนี้ย run เสร็จแล้วมันไม่ได้ cap นะมันไม่ได้ run และ cap หน้าจอเฉพาะตอน error นะ มัน cap หน้าจอทุกตอนเลย แล้วเสร็จแล้วอ่ะมัน compose ของพวกนี้แล้วเอาไปโหลดใส่เว็บไซต์ให้เลย แล้วอัปโหลดขึ้นไปเป็น user manual รอ user เข้ามาใช้เลย เวลาที่เขาส่ง release ใหม่มีลิงก์มาบอกให้ไปดูตรงนี้ว่าฟีเจอร์ใหม่เล่นยังไงเลย อย่างเงี้ยเขา automate แบบนี้แล้ว automate document ได้เลย หรือบางที record วิดีโอเลยว่าเล่นเล่นยังไง แล้วก็เอาอันนั้นไปให้ user ใช้เลย เป็นต้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะทำ DOD กว้างได้ต้อง automate ทั้งนั้นแหละ แต่ว่านั่นแหละมันอาจจะต้องแบบ พวกเราอาจจะต้องแบบกันเวลาไปบางในบาง sprint ไปเรียนหนังสือ ไปฝึกใช้ tool นั้นนี้โน้นหรือว่า build ของขึ้นมาเพื่อเราจะได้สามารถใช้มันได้อย่างยั่งยืน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นขยาย DOD เป็นแผนระยะยาว เป็นความรับผิดชอบหลักๆของ Scrum Master เลย ที่พยายามทำ DOD ให้ใกล้กับ potentially shippable เพราะว่ายิ่งใกล้เท่าไหร่อันนี้ก็ยิ่งน้อยเนาะ ยิ่งน้อยพวกคุณก็ยิ่งคล่องตัว โอเคไหมครับ มีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับ definition of done
ตอนนี้ยังครับ
ตอนนี้ยัง โอเค
ช็อกเลย
ดี
ฟังฟิว
ถ้าคิดออกว่าอยากถามอะไรถามนะครับครับ
ของที่ยังไม่เสร็จเนี่ย สมมุติว่ามันมี department อื่นที่คอยทำให้เราเสร็จภายใน sprint ได้ เช่น สมมุติว่ามี QA department เราส่งงานวันพฤหัสส่งไปให้ QA department ทำเสร็จทันวันศุกร์พอดีเลย
ครับ
แล้วก็มารีวิว แบบนั้นเราจะยังเรียกมันเป็น undone ไหมนะ
คำถามก็คือสมมุติเรามี QA department อยู่ข้างนอก หรือเป็น department อะไรก็ได้ เป็น legal ก็ได้ เป็น infra ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ถูกปะแล้วเสร็จแล้วอะเวลาที่เรารับงานเข้ามาใน sprint ใช่ปะแล้วเราทำเสร็จแล้วอะเขาก็ช่วยทำให้และเสร็จวันศุกร์พอดีเลย แบบนั้นจะนับเป็น undone ไหมถูกไหมครับ นับ เพราะว่าเราอะยังมี dependency กับ department นั้นอยู่ ถ้าสมมุติ sprint ไหน department นั้นเขาไม่ว่างทำของตรงนี้ให้เราหรือทำไม่เสร็จพอดี เขางานเยอะขึ้นมาคำถามคือตอนศุกร์วันศุกร์เราเอาอะไรรีวิวนะ เราก็อาจจะรีวิวของที่ไม่ได้ test หรือว่าของที่ยังไม่ถูก deploy ในบาง environment หรือของที่ยังไม่ถูก legal audit ให้อะไรเงี้ยถูกไหมครับ ทุกอย่างที่เรายังไม่ได้ทำอ่ะปัญหาของมันที่บอกว่ามันเป็น risk กับ delay มันไม่ได้หายไปถูกปะมันยังมีโอกาสที่พอ legal audit แล้วปรากฏว่าเขียนโค้ดแบบนี้ไม่ได้ ใช้ library นี้ไม่ได้ แล้วต้องรื้อใหม่หมดเลยถูกปะ risk มันก็เลยยังอยู่ครับสาเหตุที่เราอยากขยาย DOD ให้กว้างอ่ะเพราะว่า assumption พวกนี้ที่มันยังไม่ถูกแตะมันไม่ถูก validate เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี risk อยู่ข้างในใช่ไหมนั่นแหละคือเหตุผลที่เราอยากให้ทีมมี capability ในการทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะได้ไม่ต้อง depend on คนอื่น อีกอันหนึ่งก็คือถ้าคุณทำ Scrum แล้วคุณพบว่าใน Daily Scrum คุณเจอสถานการณ์ว่าคุณกำลังรอคนนั้นทำอันนี้ตามอันนี้จากคนนั้นน่ะ คุณต้องถามตัวเองเยอะๆเลยนะว่าทำไมคนนั้นไม่มานั่งอยู่ในทีมเรา เพราะ ideally Scrum อะ motto ของ Scrum เลยคือทำก่อนขอโทษทีหลัง เราไม่รอใครอนุมัติ โอเคไหมครับ เราต้องไม่มี dependency กับใครเลย ผมตอบคำถามไหมครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีครับ
ถาม
ครับ
ถามต่อจากพี่แบงค์อะค่ะเพราะถ้าสมมติว่าเป็นทีมนอกทำแล้วทีมจริงๆอะเอามาใช้และ run ด้วยตัวเองได้ ก็ถือว่า done เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทีมข้างนอกเขาทำแล้วพอเราเอามาใช้ต่อได้ ก็ถือว่า done เหมือนกันใช่ไหม ก็ต้องถามว่าแล้วเขาทำทุก sprint เลยไหม
ทำแต่อาจจะทำหลังเราอะ
ทำหลังเราคือทำหลัง sprint เราจบอะเหรอ เอาใหม่ ถ้าทำหลังเรา sprint เราจบเรายกตัวอย่างสถานการณ์หน่อยไหมเขาทำอะไรนะฟังก์ชันเนี้ยฟังก์ชันที่เขาต้องทำเนี่ย
เพราะเมื่อกี้เป็น QA ใช่ไหมคะพี่จัวก็คือเหมือนเขาเพิ่งมาทำตามทีหลัง
อ่ะเขาอาจจะมาทำ QA สมมุติว่าอันนี้ฟังก์ชันนี้ก็คือ functional test ถูกไหมเขามาทำ functional test ให้ทีหลัง จาก perspective ของ Scrum team ของเราอะนะ ไอ้ functional test อะไม่อยู่ใน definition of done ของทีม ถูกไม่ถูก ตอนวันศุกร์ที่คุณรีวิวกันอะของที่รีวิวอะยังไม่ถูกทำ functional test โดยผู้เชี่ยวชาญหรือ QA พวกนั้นเลย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นของที่คุณรีวิวกันอ่ะมันเป็นของที่ คาดหวัง quality เบอร์นั้นไม่ได้ ถูกปะพอเขาได้ quality สมมติเขาไป test แล้วมันผ่านมันก็จบแหละไม่มีอะไร ถ้า test มันไม่ผ่านมันต้องกลับมาแก้อีกถูกไหม เออแล้ว user experience มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า แล้วเราต้องไปรีวิวใหม่ sprint หน้าไหมนึกออกใช่ไหมครับ ยิ่ง DOD คุณแคบเท่าไหร่อ่ะ ของที่คุณดูในรีวิวอ่ะมันก็จะยิ่งเข้มข้นหรือว่าเนาะมันจะยิ่งเข้มข้นน้อยลงเท่านั้นอ่ะเพราะมันมีของที่ยังไม่ถูก validate อีกเต็มเลย ครับ ก็ต้องตอบว่าจาก perspective ของ Scrum Team สิ่งนั้นไม่เรียกว่าอยู่ใน DOD มันยังอยู่นอก DOD แล้วมันก็ถูกทำโดย undone department ที่ชื่อว่า QA functional test เนี่ย ครับ แล้วมันก็จะเป็นการดีถ้าวันหนึ่งเราสามารถมีทักษะภายในทีมที่จะสามารถทำ functional test นี้ได้ด้วยตัวเอง นึกออกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นให้เขามาสอนเรา แล้วก็เอาเครื่องมือเครื่องไม้ให้เรา แล้วก็เอาสิทธิ์ให้เราจนกระทั่งเราสามารถทำเองได้ก็ดี หรืออาจจะเป็นคนของเขามานั่งอยู่ในทีมเราจอยเป็น member คนหนึ่งของทีมเราเลย แล้วก็มาช่วยทำตรงนี้ก็ดีเหมือนกันโอเคไหมครับ เป็นแบบไหนก็ได้ ขอแค่ เรามีทักษะนั้น และเราก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ตัวเอง เรามีสิทธิ์แล้วก็มีทักษะในการทำสิ่งนั้นได้ตัวเอง ก็จะถือว่ามันอยู่ใน DOD ได้ละ แล้วเรากล้าทำด้วยเรา commit ไหว เรากล้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารับเข้ามาอยู่ใน DOD โอเคไหมครับ เป็นการเรียนรู้ครับ
มีคำถาม ต้องถามว่าแล้วถ้าที่มันไม่เสร็จอะเราเรียกมันว่าเสร็จได้ไง
ของที่มันไม่เสร็จคือของที่มันไม่อยู่ใน DOD เช่นlegal audit อย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่คือว่าอันเนี้ยครับ ก็คืออันที่มันไม่ได้ทำอะครับ ก็คือ undone นะครับ
ครับ
คือ ไปเรียกมันว่า done ไงคือไปจบ sprint แล้วก็บอกว่ามัน done ได้ไง ทำไมไม่ทำอันที่มันไม่เสร็จต่อใน sprint ถัดไปอะ
อ๋อ ยกตัวอย่างเช่นยกตัว
คือสมมติถ้างานยังไม่เสร็จนะครับทำไมไปเริ่มไปหยิบ backlog item อันใหม่นะครับทำไมไม่เอา backlog item อันเดิมที่ยังมันไม่เสร็จ ทำให้มันเสร็จก่อน
โอเค ผมเช็คก่อนนะ เช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอย่างเมื่อกี้กรณีที่บอกว่ามี QA เป็นคนทำ test ให้สมมุตินะครับ ผมเข้าใจว่า setup ของทีมตอนนั้นน่ะ น่าจะไม่มีความสามารถในการทำ QA ด้วยตัวเอง หมายถึงไม่สามารถเขียน automate test อย่างที่เจสาธิตให้ดูเมื่อกี้นี้ได้อย่างเงี้ยครับ เราไม่มีความรู้นั้น ไม่มีความสามารถนั้น โอเคนะ เพราะฉะนั้นในทีมของเราอะ DOD เราก็จะไม่รวม automate functional test ถูกไหมครับ เราก็จะเขียนแต่โค้ด ซึ่งพอเราทำโค้ดเสร็จอะของที่มันจะไปรีวิวมันก็จะไม่มี automate functional spec มาคู่มันหรอก เพราะว่ามันต้องไปรอเขาทำไงเราทำไม่เป็นใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตอนรีวิวอะหรือคำว่า done ของทีมเราอะก็ต้องยอมรับมันเป็น done ที่ยังไม่มี automate functional spec นะ เพราะเรายังทำไม่เป็น แล้วเราไม่มีความสามารถนั้น ของที่รีวิวก็เลยจะเป็นของที่แบบพวกเราเพิ่งเขียนโค้ดเสร็จสดๆเลย แล้วก็ลองเล่นกันเองคร่าวๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มี automate spec อย่างเงี้ยครับ แล้ว sprint หน้าด้วยความที่เราทำอันนั้นไม่เป็นเนาะเราก็ เลยไปทำงานใหม่ แล้วก็ให้พวกนั้นเขาทำให้ แต่นั่นแหละพอเขาทำแล้วเขาติดอะไรเขาก็จะกลับมา interrupt เราใน sprint หน้าใช่ปะ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเวลาเราขยาย DOD กว้างๆได้เราจะคล่องตัวกว่า เพราะว่าเสร็จของเรามันเสร็จจริงๆ มันไม่มาถูก interrupt ทีหลัง ผมตอบคำถามไหมนะครับ
อยากจะเสริมนิดนึงค่ะในมุมของ PO เขาก็จะดู capability ของทีม ด้วย DOD แล้วมันก็จะเป็นช่วยให้เขารู้สึกมั่นใจ กับสิ่งที่เขาเห็นใน Sprint Review มากแค่ไหนดูคู่กันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเคสที่ยกมาอย่างเงี้ย Sprint Review จ้าแต่ยังไม่ได้ QA เขาก็จะรู้สึกยังไงเขาก็จะรู้สึกเหมือนว่าเสร็จจริงไหมวะ
ใช่
มันจะกลับมาใหม่ไหมอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้า
ถ้าเกิด ทีมที่ไม่มี QA บรรยากาศ Sprint Review ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบกดทีนึง แล้วพอมันไปหน้าต่อไปได้ทุกคนก็ถอนหายใจ <sighs> กดทีนึงก็ <sighs> พอกดแล้วแตะทุกคนก็อุ๊ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะนึกออกใช่ไหมครับ แต่ทีมที่มี QA อยู่ข้างในแล้วอ่ะอีกของที่มันออกมามันก็จะแน่นมากนะมันก็จะดูแบบเป็นอย่างที่คิดอ่ะแล้วมันก็จะไปโฟกัสแถวๆ user experience มากกว่า ทีมที่มี UX อยู่ข้างในแล้วอ่ะของที่ออกมาก็คือ user experience มันก็เนียนแล้วอ่ะมันก็จะไปเน้นเรื่องแบบนี่มันได้ business impact ไหมนี่มันได้ตาม goal ที่เขาวัดผลไว้มากกว่าอะไรเงี้ยยิ่ง DOD กว้างเท่าไหร่อ่ะ item ที่เข้า sprint อ่ะมันจะเริ่มเปลี่ยนจาก task หรือลักษณะเป็นงานหรือ feature นะไปเป็น problem ให้คุณ solve มากขึ้น ทีมที่มี business มีคนคิด marketing คิด price อะไรอยู่ในนี้เลยอ่ะมันจะมี problem มาให้ solve เลยว่าuser drop off ที่แถวๆนี้คิด user experience ใหม่ให้หน่อยว่าทำยังไงให้มันดีกว่านี้ เป็นต้น ของที่รีวิวมันก็จะเป็นรีวิวพวก stat บน production นึกออกใช่ไหมครับ ถึงบอกว่ายิ่ง DOD กว้างอ่ะรีวิวคุณก็จะยิ่งเข้มข้น ของที่พวกคุณทำพวกคุณจะเห็นชัดขึ้นว่าของที่ทำอยู่ตรงนี้มันไปสร้างคุณค่าให้ใคร ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
จะลิงก์ต่อกับที่ experience ตรงเมื่อวานจำได้ไหมคะ ที่เราย้ำกันเยอะๆว่ากำลังจะแก้ปัญหาอะไรให้แอร์กันแน่ ทุกคนก็จะเข้าใกล้ที่จัวบอกว่า deliver value มากขึ้น แล้วก็ช่วยคิดมากขึ้นว่าท้าย sprint อะแอร์ได้อะไร ที่ไหนที่ production definition of done แล้วนะที่ production มีเขียน test แล้วนะ อันนี้ก็คืออิง สัญญากับ PO ไว้อย่างนี้เลยนะประมาณแก้ปัญหาเรื่องนี้นะ เจอกันที่ production
ครับ
ยิ้มหวานคือ
มีคำถามอีกไหมครับ อ่ะ งั้นเราไปฟังเรื่องถัดไปกันเนาะ